เสียงเพลงโคตรมันอะ
มันดิ
ไอ้กับว่าฟังแล้ว มันเหมือนเราเหมือนหนีไอ้โลกโลกคุณพ่อคุณแม่ใช่ปะ
ตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่ม
It's been a long day of working on the game. I can finally go to bed now.
ไม่ใช่สี่ทุ่มดิเที่ยงคืนนี่หว่า
But I should probably check on my parents first.
Hi son. How you doing? Is the game done yet?
Yeah, I've just finished it now.
Don't forget the time. It's getting late and you've got school in the morning.
I won't, Mom. I'm going to get ready for bed right now.
Now when you're going to bed,
Don't you dare go on the computer again, okay?
Don't worry, I won't do that. A notification. What can that be? Oh no, this can't be. Something has happened to my game.
คันเดียวเหรอ ขอคันเดียวดีกว่า เนี่ย
เนี่ยกูว่านะกูไม่ใส่หูฟังเล่นอ่ะแม่งดังไหวนะเว้ย มาแล้ววินมาแล้ววินมาแล้ว นอนนอนนอน ไปยังวะ
ไปยังไม่ไปวิ่งอยู่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป
ทำไรอ่ะ
นั่งเล่นคอมลงข้างหลังนี่ด้านหลังปลอดภัยวิน มาแล้วมาแล้ว
ไป ไปชิด เพื่อนมันจะมานี้แม่มัน
อ๋อไฟดับ วินที่หลังมานั่งเล่นคอมตรงหน้าหลังกับตูนเนี่ย ไปข้างนอกไปข้างนอก ไม่นอนไม่นอนไม่นอน
อืมพ่อ พ่อมึงจะเอ้ย เสียดีนะที่เรารอดอ่ะ
อืม แต่หูฟังมันยังอยู่นะ ไปไปไป สับคันโยกเลย ไม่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 เล่นคอมด้านหลังวินเล่นคอมด้านหลังปลอดภัย โยโย่เล่นเกมอะไรเพื่อนโยโย่
เฮ้ยเล่นเกมฟรีไฟเปล่าเล่นเปล่า
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวงั้นผมคมมามา
เฮ้ยทนายระวังระวังทนาย
มี เอ็ม หกสิบ เอาบ่เอาบ่
ไปไปไป เฮ้ยทนายทนายระวังทนาย
เออฉันออกเกมมามาทำงานก่อนนี่ มาแล้ววิน <laughs> นอนด้วยความรวดเร็ว
เชียร์คุณพ่อเชียร์คุณพ่อ คุณพ่อไม่เห็นว่าหลังเลย
ไปแล้ว ลุก นี่ต่อ
เล่นเกมอะไรอยู่อ่ะ
เปล่าเพื่อนทำงานอยู่เว้ย
ไอ้ฉันเล่นพับจีอยู่อ่ะเล่นเปล่า
ไม่เล่นไม่เล่น
เฮ้ยพับจีก่อนเฮ้ยยิงมันเออข้างมันเลยเฮ้ยเฮ้ยแบบเออตายเกิดมันเขาจริง เฮ้ยพี่กินข้าวมาอย่างนี้เพื่อน กินตัว
ไฟดับอีกแล้วไปเร็วๆมาเลยมาแล้วมาแล้ว
เหี้ยผมว่าทำไมถึง
เดี๋ยวเข้าไปรอบนี้เราไปซ่อมไฟเลย
เอาไฟทำไม เห็นมันนอนไม่นอนหมดโดนเหมาะเลยอ่ะ เห็นมันนอนแบบไม่โดนเหมาะเลยดูดิ
วินไป ไปแล้วกูไปแล้ว
นอน
นอนไรเล่นคอมดิ
เฮ้ยทำอะไรอยู่เพื่อน
ทำงานนี่เอ้ย
โอเค เกมนี้ก็ดีแบบ
มาแล้ว
เร็วเร็ว อะไรใช่ไหม อืม ไฟคืออะ
มาแล้ววิน
ตาย ทำไมตายนี่พ่อมาเยอะจังเลยวะ
เออ
เขาไม่เห็นตามแม่มาเลยใส่แม่ตายใส่แม่น่ะหลับใช่ปะ พ่อยังไม่หลับพ่อยัง
โอ้โหไฟ
อืม ไม่ทำแบบรวดเร็ว เพื่อนได้ทำอะไรอยู่อ่ะ
ฮะ เล่น Roblox อยู่
ฉันเรียนบอก เฮ้ยฉัน
ฉันกำลังสร้าง map อยู่
เดี๋ยวเราต้องฉันสร้างตอนนี้ฉันฉันทำพิมพ์โรบอกก่อนแป๊บนึง
มาแล้ววิน โหเกือบไม่รอด
อย่าปิดไฟนะ
เพราะว่าตัวจะตัดไปตอนที่นี่ดีกว่า
พ่อรู้กันครับ
เอ้ยมาแล้วมาแล้ววินมาแล้ว
เป็นไงคุณเข้ามาคุณพ่อคุณพ่อมาเลย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวคุณ
อันนี้อันนี้ใกล้จะหกโมงแล้ววินตีห้าแล้ววิน
คุณแม่
ใกล้จะหกโมงแล้ว น่าจะชนะแล้ววิน
คุณแม่มาเหรอตอนเนี้ย
ไปไปเล่นคอมเล่นคอม ใกล้จะหกโมงแล้วใกล้จะหกโมงแล้ว เอ้ยหกโมง เย้ ชนะเลยวิน แปะมือ ไม่เสียงไม่เสียง
เฮ้ยทำไมผมใส่ทางข้อเดียวมันมันชนะวะเฮ้ยเชี่ย
ชนะ คลิปนี้ขอกลับลาเพียงแค่นี้